นอกจากนี้แล้วนะครับมีพศ พระสงฆ์ครับก็ได้ร่วมช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในครั้งนี้ด้วยเช่นกันจากภาพเลยครับ ท่านเจ้าคุณพระจุลคณิสรผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตศรีมารามได้ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่บ้านเกิดของท่านครับที่ตำบลรานจระเข้อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งท่านเจ้าคุณก็ได้ร่วมกับบ้านลานเสียงธรรมโดยเสสมศักดิ์บำรุงศิลป์มีการเอาถุงยางชีพข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็ของใช้ที่จำเป็นไปแจกจ่ายช่วยเหลือชาวบ้านหนึ่งร้อยยี่สิบครอบครัวด้วยกันโดยมีพันตำรวจเอกธีทัศน์ศรีดารักษ์ผู้กำกับสภ.เสนามาถวายการต้อนรับแล้วก็อำนวยความสะดวกกับประชาชนด้วยครับ
อืมนะฮะเราก็จะเห็นหลายหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนจิตอาสานะครับช่วงนี้ก็จะลงพื้นที่กันนะเพราะว่านอกจากวิกฤตโควิดแล้วเนี่ยน้ำท่วมตอนนี้หลายพื้นที่นะครับอย่างชัยภูมิตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้น
ครับ อืม น้ำท่วม ใช่ครับ อืม
ขอนแก่นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยท่วม
ท่วมหนัก
ตอนนี้น้ำก็ไปที่มหาสารคามแล้วด้วยนะฮะโดยเฉพาะอำเภอโกสุมพิสัยตอนนี้ก็เริ่มได้รับผลกระทบจากน้ำที่มาจากขอนแก่นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นความช่วยเหลือลงพื้นที่กันอย่างต่อเนื่องนะครับ
ใช่ครับ ครับ